จริงๆที่ไหนคะ
เขาใหญ่
เขาใหญ่นะคะอากาศเป็นยังไงคะ
44 องศา
44 องศา
ฮะ
หลังจากสั่งคัดแล้วเนี่ย
เบลแต่เสื้อกล้ามครับผม
เหรอ
กับบ็อกเซอร์
ก็เพิ่ม
คือชุดไปกองนี่คือกางเกงขาสั้นเสื้อกล้าม ก็คือว่าแบบ
แป๊บนึงนะ
ถ่ายเสร็จปุ๊บ
เหงื่อออกเยอะไหมอ่ะ
ไม่ค่อยออกหน้าครับออกตัว
โอ้เหรอ
ช่
เสื้อกล้าม
วงล่างล่างลงไปเนี่ย
แนบไปหมดเลยเหรอ
เปียก เปียกเลยไหมเหนอะเลยฮะ อะไรอยากลงมา
ปิดต้องปิดส่วนล่าง
อ๋อ
ลงนั่งกับสุดนั่งเลยอ่ะเดี๋ยวจะได้ดูเมื่อไหร่คะของยูยูปรินนี่น่าจะประมาณ
ช่วงปลายปีครับพี่
ช่วงปลายปี
ปลายปีเหมือนกันครับผม
เหมือนกัน
ใช่ครับ
ดูสิมาก็ต้องมาพร้อมกันอะไรก็ไม่รู้ ดักไว้ทุกทิศทุกทางนี่ถามจริงๆเล่นเป็นเจ้าชายเนี่ยแบบ
ครับ
ความหนักใจคือเรื่องอะไรอ่ะ ภาษาอะไรอย่างเงี้ย
คือ ด้วยครับคำราชาศัพท์อะไรเงี้ย
เหรอ เหรอ
เวลาเราต้องท่องบทยาวๆใช่ไหมพี่เราก็จะพูดแบบ ฉันผมคุณอะไรเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องเป็น
กูต้องกู
นั่นมันสมัยพ่อขุนราม ต้องแบบเสด็จแม่เสด็จย่า อะไรเงี้ยแล้วคนเขียนบทก็จะชอบ
ซึ่งถ้าพูดไม่ดีเนี่ยจะเป็นละครจากวงได้นะ
อ่า ใช่ใช่
เสด็จแม่ไปคะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
หม่อมฉันจะไป
แต่ไม่มีมือ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีมือ
มีเรื่องจะกราบทูลอะไรประมาณ
มีเรื่องจะกราบทูลเสด็จแม่พระเจ้าค่ะอย่างนี้เหรอ
เออประมาณนั้น ประมาณนั้นครับประมาณนั้นเลย
เอา แล้วคล่อง
ไม่ได้แบบ คล่องเท่าไหร่
อ่ะฝึกหน่อยอ่ะเนี่ยคำนี้แปลว่าอะไรคำราชศัพท์
ทำอะไรฮะ
พระโขนง
เกี่ยวคล้ายๆกับแม่โขงไหมฮะ
ไม่ใช่ พระโขนง
อะไร
คืออะไรคะ คิ้วไม่ใช่ค่ะอำเภออยู่นะ อยู่แถวอ่อนนุชคิ้วพระโขนง
เอา คิ้วเอาเหรอ
คิ้วเนี่ยอุยตายหน้าตาพระโขนงมากเลย คิ้วเหรอใช่เหรอ คิ้วเหรอ พระปรางพระปรางเหรอพระปราง
พระปราง พระปรางเฮ้ยใจเย็น
พวกเธอหยุดทำลาย prop ของฉันก่อน เปิดตูดขึ้นมาค่ะ ก็ได้แล้วนะคะชายเสื้อ ถ้าโดนตูดให้รีบลองกรีดเลยนะคะอู้ ติดตัวเองติดตัวเอง
เอาลอง